ลดน้ำหนักแล้วขับถ่ายไม่ดีต้องรีบฟังคลิปนี้ด่วน สวัสดีค่ะครูอ้อราชจาก happy slen นะคะ <laughs> วันนี้นะมาสอนเทคนิคนะ หลายๆคนนะลดน้ำหนักแล้วเกิดการขับถ่ายไม่ดีนะ ให้ฟังคลิปนี้ด่วนเลยนะ มันมีวิธีแก้นะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้กินกาแฟกับน้ำมันอันนี้เป็นเทคนิคการแก้ของหลายๆคนนะนักเรียนของครูอ้อด้วยนะคะ แล้วก็ของคุณหมอทีมด้วยนะคะ ซึ่งครูอ้อเนี่ยไปถามหมอทีมด้วยว่าเฮ้ยนักเรียนของครูอ้อเนี่ยมีบางคนที่เขาก็ดื่มน้ำแล้วกินผักแล้วแต่ว่ายังไม่ขับถ่ายหมอทีมก็แนะนำวิธีนี้มาคือให้ใส่เนยหรือน้ำมันนะคะ ลงไปในกาแฟนะ แต่ว่าให้ระวังนิดนึงนะคะ ว่าถ้าเรามื้อนั้นกินเนยกินน้ำมันแล้วเราไม่ควรจะมีแป้งโอเคไหมเราไม่ควรจะกินแป้งในมื้อนั้นด้วยนะคะ เพราะเมื่อไหร่แป้งกับน้ำมันมารวมกันมันจะทำให้เราอ้วนอาจจะออกแต่ทำให้น้ำหนักขึ้นมันก็ไม่คุ้มกันถูกไหมนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นเทคนิคว่าถ้ากินน้ำมันกับกาแฟมันจะทำให้การขับถ่ายดีขึ้นนะคะ อันที่สองก็คือให้กินเนื้อติดมันกับกิมจินะคะ อันนี้ถ้าสมมุติคุณอยู่สายเนื้อนะ ให้กินในมื้อที่สองให้กินในมื้อที่สองนะคะ เพราะว่ามื้อที่สองเราไม่มีแป้ง คุณอย่างอ้อเนี่ยอ้อจะชอบเวลาแบบวันไหนที่ไม่ถ่ายหรืออะไร 2-3 วันไม่ถ่ายก็อ้อจะไปกินนี่เลยอ่ะบุฟเฟ่หมูย่างเกาหลีแล้วก็จะกินแบบหมูสามชั้นสันคอแบบนี้เลยนะแล้วก็กินกับผักใช่ไหมอ่ะกินผักกินกระเทียมกินนู่นนี่นั่นแล้วก็มีกิมจิที่แบบไม่เปรี้ยวอ่ะเอ้ยไม่หวานอ่ะกินกิมจิแบบนั้นนะคะอีกไม่ต้องถือข้ามวันเลยจ้ะวันนั้นเลยนะคะออกง่ายสบายมาก และเทคนิคที่3ก็คือเพิ่มการกินไฟเบอร์เข้าไปนะคะไฟเบอร์ก็คือมาจากพืชผักผลไม้แบบนี้นะคะ ก็คือถ้าคุณแบบว่าชอบกินสาย carb คุณต้องไปกินสาย carb หรือว่าไปกินสายผสม หรือว่าถ้าใครกินสายเนื้อเพราะว่าไปกินสาย carb สายผสมแล้วรู้สึกมันยากกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นคนที่ออกไปข้างนอกบ่อยๆ ไม่ได้มีเวลาที่จะทำอาหารเอง ไม่มีเวลาที่จะไปหาผลไม้ผลไม้นะคะ แนะนำนะของครูอ้อเนี่ยครูอ้อมาลองไฟเบอร์ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ครูอ้อจริงๆไม่ได้ขายแต่ซื้อมาแจกซื้อมาแถมกับนักเรียนในคอร์สนะคะ ก็คือไฟเบอร์ตัวนี้หรือไม่จำเป็นต้องเป็นไฟเบอร์ตัวนี้นะคะไฟเบอร์ตัวไหนก็ได้นะ แต่ที่ครูอ้อแนะนำของไฟเบอร์ตัวนี้เพราะปกติครูอ้อไม่กินไฟเบอร์ แล้วมากินตัวนี้กินไป2ซองนะ ก็คือ3ชั่วโมงออกเลย <laughs> ส่วนลูกของครูอ้อครูอ้อให้กิน1ซอง ให้กิน1ซองก็คือ1คืน ส่วน แม่บ้านเขาเป็นคนท้องผูกครูอ้อก็เลยให้กิน2ซองนะคะ อันนั้นก็ประมาณข้ามคืนเหมือนกันนะคะ ปกติเขาจะกินชายี่ห้อหนึ่งเป็นชาระบายอ่ะที่มันมีแบบคล้ายๆยาระบายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้เวลา1คืนวันไหนที่เขาไม่กินชาตัวนั้นเนี่ยเขาก็จะถ่ายไม่ออกเขาจะต้องสวนอะไรแบบนี้ครูอ้อก็เลยให้กินตัวนี้ ซึ่งตัวนี้มันเป็นสารอาหารธรรมชาติทั้งหมดแล้วก็ไม่มีน้ำตาลที่มันเป็นแปรรูปจะเป็นน้ำตาลจากผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคล้ายๆชาแล้วก็ชงดื่มก่อนอาหารแป๊บเดียวเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ่ายสบายมากแล้วไม่ปวดบิดท้องเลยซึ่งครูอ้อก็รู้ว่าเพราะครูอ้อก็กินเหมือนกันก่อนที่ครูอ้อจะมาเสนออะไรครูอ้อต้องกินก่อนแล้วมันไม่ปวดไม่บิดคือมันถ่ายแบบปกติเลยนะซึ่งวันนั้นนะครูอ้อถ่ายไป3รอบแต่เป็นแบบปกติเลยนะไม่ได้เหมือนท้องเสียนะคะคือถ่ายปกติแต่ถ่ายบ่อยขึ้นแล้วก็โล่งท้องมากแล้วทำให้แปลกมากเลยมันทำให้ความหิวน้อยลงด้วยนะคะอันนี้ก็ไม่รู้นะเป็นเฉพาะตัวครูอ้อหรือเปล่านะแต่ว่า กินอันเนี้ยครูอ้อกินไปแค่2-3วันนี้ก็คือแบบรู้เรื่องแล้วอะรู้เรื่องทุกวันทุก3วันเนี่ยก็คือถ่ายทุกวันเลย จากเดิมเนี่ยบางที2วันถ่ายครั้ง3วันถ่ายครั้งอันนี้คือถ่ายทุกวันเลยวันละ2-3ครั้งแล้วไม่มีปวดบิดเลยนะคะอ่ะถ้าสนใจครูอ้อตอนนี้ยังไม่มีขายไฟเบอร์แบบแยกนะแต่ว่าจะมีสิทธิ์แลกเขาเรียกว่าอะไรมีแลกสิทธิ์นะคะสำหรับคนที่ลงคอร์สลดง่ายถ่ายคล่องไม่รู้ว่าตอนที่คลิปนี้ออกไปนะคะสิทธิ์นี้จะหมดหรือยังก็คือปกติจะขายในราคา300บาทนะคะที่ขายทั่วไปไม่มีใน Shopee ไม่มีใน Lazada นะคะเป็นสินค้านำเข้านะคะและโค้ชลดน้ำหนักจะมีครูอ้อเท่านั้นนะคะที่ขายไอตัวนี้นะคะเพราะเขาบอกเขาก็ไม่ส่งให้ใครแล้วเหมือนกันนะอันเนี้ยมันกล่องละ300แต่ว่าคนที่ลงในคอร์สลดง่ายถ่ายไวเทรน21วัน899เนี่ย น่าจะเป็น999แล้วคลิปนี้ออกอ่ะเพราะวันที่20มันจะขึ้นเป็น999จะได้สิทธิ์แลกซื้อฟรีแลกซื้อ99บาทเท่านั้นนะคะจาก300เหลือ99บาทนะอ่ะถ้าทันก็ทักมา ID Line @อ้ออร่าเพจ YouTube TikTok ชื่อว่า happy slen เหมือนกันหมดเลยค่ะชอบช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นนะคะแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ